สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงรายวันนะครับดวงประจำวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเป็นดวงของผู้เกิดทั้งเจ็ดวันเกิดนะครับซึ่งอ่านจากการเปิดไพ่ยิปซีทั้งสำหรับ เจ็ดสิบแปด ใบครบของทุกๆวันเกิดนะครับหากว่าพลังดวงของแต่ละวันเกิดนะครับดวงดีพอๆกันการที่จะเปิดไพ่ออกมาเหมือนๆกันเป็นไพ่ดีๆนั้นก็มีสิทธิ์ได้เช่นกันนะครับเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวนะครับคำพยากรณ์จึงมีทั้งตรงและไม่ตรงนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนั้นนะครับหมอหยุ่นได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้สิ่งดีๆทั้งหลายเหล่านั้นได้เกิดสำเร็จขึ้นจริงกับทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนั้นอาจจะมีอะไรเข้ามาหลายๆอย่างนะครับที่อาจจะทำให้ชาววันอาทิตย์ในวันนี้รู้สึกไม่ค่อยสดชื่นก็ได้นะครับที่อาจจะมีเข้ามาทำให้มีความวิตกกังวลบ้างอะไรบ้างกับสถานการณ์บางอย่างก็อาจจะไม่ค่อยแน่ใจไม่ค่อยแน่นอน กับสถานการณ์ที่ไม่เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นชาววันอาทิตย์จึงอาจจะต้องใช้ความสดใสนะครับมาคิดพิจารณานะครับมาไตร่ตรองในสถานการณ์ต่างๆนะครับอย่าขุ่นมัว อย่าขุ่นข้องหมองใจหรือกังวลใจกับการวิตกใดๆไปกับสถานการณ์ที่มีเข้ามานะครับก็จะทำให้ชาววันอาทิตย์นั้นบริหารการงานธุรกิจของท่านนั้นสำเร็จเติบโตไปได้ในทิศทางที่ดีนะครับแต่ถ้าท่านยิ่งอารมณ์เสียยิ่งขุ่นข้องหมองมัวก็อยากจะทำให้ผลเสียหายเกิดขึ้นในเรื่องการงานธุรกิจของท่านได้เช่นกันนะครับบางสถานการณ์นั้นบางทีอาจจะมีอะไร ยื่นเข้ามาอยู่ตรงหน้าแต่บางทีถ้าท่านขุ่นมัวท่านอาจจะมองไม่เห็นถึงผลประโยชน์ที่จะได้รับเข้ามาอันนี้ก็ต้อง สร้างพลังแจ่มใสสดใสขึ้นมานะครับก็จะทำให้ท่านพบกับเส้นทางดีๆและก็บริหารไปสู่ความสำเร็จที่จะนำมาซึ่งความเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีในเส้นทางการเงินในวันนี้นะครับชาววันอาทิตย์นั้นนะครับ โดยราชินีถือเหรียญขึ้นมาก็ถือว่าเป็นเส้นทางทางการเงินที่สู่ความอุดมสมบูรณ์ในทิศทางที่ดีนะครับแต่บางท่านก็จะไม่ค่อย แน่ใจกับสถานการณ์การเงินบางอย่างนะครับวันนี้ที่อาจจะมีเข้ามาอาจจะมีความกังวลหรืออาจจะขุ่นข้องหมองใจ วิตกอยู่กับสถานการณ์การเงินบางอย่างอยู่นะครับและก็ระมัดระวังด้วยนะครับในวันนี้ในสถานการณ์การเงินที่อาจจะเจอกับลักษณะที่ถูกหลอกถูกโกงถูกสร้างสถานการณ์อะไรเข้ามาทำให้ท่านสูญเสียผลประโยชน์ได้เช่นกันถ้าท่านไม่ระมัดระวังด้วยความรอบคอบนะครับในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับคนโสดหลายๆคนก็จะอยู่ในสถานการณ์ของความเบื่อหน่ายนะครับในสถานการณ์ของความรักบางทีก็จะเห็นสถานการณ์ของความรักใน ปัจจุบันนี้นะครับจึงมีความกังวลไม่ค่อยแน่ใจนะครับจึงอาจจะขอใช้ความอยู่แบบเป็นโสดๆอย่างมีความสุขอย่างมีคุณค่ามากกว่านะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้ความรักความสัมพันธ์นะครับบางคนนะครับที่อาจจะมีสถานการณ์ ที่ถูกปล่อยให้เหงาหงอยอยู่ทาง กับการรอคอยอะไรอันนี้ก็ให้ใส่ใจในรายละเอียดในความสัมพันธ์นะครับ อย่าปล่อยให้คนที่อยู่กับบ้านหรือคนที่เรารักนั้นต้องอยู่ในสถานการณ์น้อยหรือน้อยใจนะครับควรจะหมั่นดูแลด้วยความใส่ใจอย่างมีคุณค่านะครับก็จะทำให้สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ได้รับการดูแลอย่างมั่นคงต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับ ภายใต้สำรับเนินของชาววันอาทิตย์นะครับสามถ้วยนะครับความสำเร็จนะครับที่จะเกิดขึ้นกับชาววันอาทิตย์ที่จะได้เฉลิมฉลองกับความเติบโตความสมหวังเข้ามานะครับแต่ชาววันอาทิตย์นั้นจะเกิดความสำเร็จความสมหวังได้ก็ต้องมีอารมณ์แจ่มใสเบิกบานนะครับที่มีพลังในการที่จะดูแลขับเคลื่อนการงานธุรกิจหรือสถานการณ์ต่างๆของท่านให้ไปสู่ของความสำเร็จเติบโตได้ในทิศทางที่ดีออกจากสภาวะอะไรที่มันเป็นความขุ่นข้องหมองมัวนะครับก็สร้างโอกาสดีๆให้เกิดขึ้นนะครับก็จะเป็นเส้นทางของความเติบโตในทิศทางที่ดีต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นอย่าอารมณ์ขุ่นข้องหมองมัวนะครับสร้างพลังสดใสให้จดสดชื่นเอาไว้ก็จะทำให้ท่านทำอะไรดำเนินการอะไรก็สู่ความสำเร็จเติบโตในทิศทางที่ดีเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอาทิตย์นะครับก็มี สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด สาม นะครับก็ขอให้ชาววันอาทิตย์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับสถานการณ์การงานธุรกิจของท่านในวันนี้นะครับ ในเรื่องของความปรารถนานะครับในการที่จะเริ่มต้นสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับซึ่งบางทีนั้น ชาววันจันทร์นะครับกับการที่จะไปสู่ความสำเร็จความเติบโตนั้นบางทีก็อาจจะต้องใช้ดุลยพินิจหรือการคิดไตร่ตรองอย่างรอบคอบแล้วก็ปรึกษากับผู้ที่รอบรู้นะครับมาเป็นทีมเวิร์กในทิศทางที่ดีเพื่อที่จะให้ไปสู่ของความเติบโตสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับซึ่งถ้าคิดเพียงลำพังคนเดียวนะครับบางทีก็จะทำให้ตัดสินใจยากหรือตัดสินใจผิดพลาดได้เช่นกันที่อาจจะส่งไปถึงของความล้มเหลวไม่สำเร็จได้เช่นกันอันนี้ก็ให้ไตร่ตรองอย่างรอบคอบด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะดำเนินการอะไรใหม่ๆก็ควรจะปรึกษากับหลายๆฝ่ายนะครับเพื่อเป็นทีมเวิร์กเป็นความเข้าใจในทิศทางที่ดีที่จะได้ทักษะอะไรดีๆที่เข้ามาที่จะเริ่มต้นสู่ความเติบโตต่อไปที่จะไม่ส่งผลให้เกิดการผิดพลาดขึ้นนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้นะครับชาววันจันทร์ การเงินก็เข้ามาเป็นพลังสนับสนุนในทิศทางที่ดีนะครับการเจรจาค้าขายอะไรก็ตามแต่เป็นนายหน้าอะไรก็ตามนะครับที่จะเกิดความสำเร็จธุรกิจเชิงพาณิชย์นะครับก็ได้รับพลังสนับสนุน เกื้อกูลในทิศทางที่ดีนะครับใครให้บริการใดๆต่างๆก็ได้รับพลังการส่งเสริมนะครับทำให้ดึงดูดผลประโยชน์ผลได้รับทางการเงินเข้ามาด้วยความมั่นคงแต่ในสถานการณ์ของการเงินในวันนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับจากวันจันทร์เพราะจะมีสิ่งหลายๆอย่างเข้ามาเย้ายวนนะครับที่อาจจะทำให้ท่านนั้นเจ็บใจได้ในภายหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อของที่ทำให้ ซื้อมาแล้วไม่เกิดผลประโยชน์เท่าที่หวังนะครับหรือบางทีไปเจอกับอะไรที่มันเป็นเส้นทางของการหลอกล่อให้ไป เสียโอกาสทางการเงินทางผลประโยชน์ ที่อาจจะถูกหลอกถูกโกงอะไรได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างรอบคอบนะครับการที่จะจ่ายจ่ายเงินอะไรออกไปไม่ว่าสถานการณ์ใดๆนะครับควรที่จะปรึกษากับคนที่ไว้วางใจได้หรือคู่รัก คู่ชีวิตนะครับเพื่อที่จะคิดไตร่ตรองหลายๆความคิดก็จะทำให้ท่านนั้นมีความปลอดภัยอย่าเพิ่งวู่วามปลีผลามในการที่จะตัดสินใจใช้เงินไปเพียงลำพังกับการตัดสินใจเพียงคนเดียวซึ่งขาดความรอบคอบนะครับในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับชาววันจันทร์ไกลเข้ามาบางทีก็แค่คบคบคุยคุยกันนะครับก็ในฐานะคนรู้จักบางคนก็เพิ่งผิดหวังมานะครับในสถานการณ์ของความรักก็อยู่ในการ ใช้เวลากับการดูแลร่างกายจิตใจนะครับส่วนบางคนก็อาจจะมีโอกาสพบรักเข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะครับบางทีอาจจะลูกค้าลูกขายหรือผู้มาใช้บริการนะครับหรือได้พบคุยกับใครเจรจาอาจจะตกอกตกใจแล้วก็อาจจะพัฒนาเป็นความรักได้เช่นกันที่จะมีเข้ามานะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับก็ระมัดระวังในสถานการณ์ต่างๆนะครับที่จะเข้ามาเย้ายวนนะครับที่ทำให้มีจิตใจไขว้เขวและก็ส่งผลให้กระทบต่อจิตใจในความรักความสัมพันธ์ได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นจึงควรจะหันหน้าเข้าหากันมองกันด้วยของคู่รักเรื่องกันและกันนะครับหรือคนคบก็ตามนะครับที่จะใส่ใจในความผูกพันให้แน่นแฟ้นนะครับไม่ควรจะหวั่นไหวหรือหักเก๋หรือไขว้เขวกับสถานการณ์ใดๆที่มาเย้ายวนก็ตามนะครับก็จะทำให้ความรักนั้นมีความมั่นคง นะครับที่จะร่วมเรียงร่วมแรงร่วมใจกันต่อไปในทิศทางที่ดีป้ายใต้สำรับในวันนี้นะครับของชาววันจันทร์หนึ่งไม้เท้านะครับการสร้างโอกาสอะไรใหม่ๆดีๆเริ่มต้นอะไรที่จะไปสู่ของความเติบโตรุ่งเรืองนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้ชาววันจันทร์นั้นบางทีแม้จะมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงก็ตามนะครับแต่ก็ไม่ควรที่จะปล่อยปละละเลยในการที่จะไตร่ตรองแล้วก็ฟังในสถานการณ์ของความคิดเห็นของผู้อื่นที่จะมีเข้ามานะครับเพื่อที่จะมาผนวกกับความเชื่อมั่นของตัวเองนะครับก็จะให้ไปสู่เส้นทางของความเติบโตกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ตามที่จะไปสู่ความสำเร็จสมหวังเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันจันทร์นะครับก็มีเจ็ด สาม สาม หนึ่งนะครับก็ขอให้ชาววันจันทร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้ในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับที่จะไปสู่เส้นทางของความรุ่งเรืองสดใสในทิศทางที่ดีนะครับโดยความรู้โดยภูมิปัญญาของท่านนะครับที่จะนำพาสู่ความเติบโตรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องได้รับการพัฒนาสู่ความ เติบโตนะครับบางท่านแต่ก่อนหน้านี้การงานธุรกิจของท่านนั้นไม่ค่อยรุ่งเรืองไม่ค่อยเฟื่องฟูสักเท่าไหร่นะครับก็จะมีการพลิกสถานการณ์อย่างรวดเร็วนะครับที่จะไปสู่เส้นทางของการเติบโตนะครับเรียกว่าพลิกสถานการณ์จากหน้ามือเป็นหลังมือไปสู่ความเติบโตได้อย่างรวดเร็วได้เช่นกันที่อาจจะมีเข้ามานะครับในสถานการณ์การเงินในวันนี้นะครับของชาววันอังคารก็เส้นทางการเงินที่จะไปสู่ของความเติบโตในทิศทางที่ดีนะครับที่การเงินจะหลั่งไหลเข้ามานะครับบางท่านก็จะมีโชคลาภเข้ามาแบบที่คาดไม่ถึงนะครับที่จะเข้ามาเติมเต็มซึ่งบางท่านก็ไม่คิดว่าจะมีเข้ามาบางทีก็มีไกลเดินทางมาเยี่ยมมาเยียนนะครับแล้วก็ด้วยมอบด้วยความมิตรไมตรีด้วยความรู้สึกที่ดีๆนะครับที่นำการเงินการทองมาเติมเต็มนะครับก็เป็นเส้นทางที่ดีที่จะทำให้เกิดกับชาววันอังคาร ในวันนี้นะครับแต่ก็ระมัดระวังด้วยนะครับสถานการณ์ที่แม้นบางทีนั้นก็จะเข้าตำรา มีลาภมีโชคมีลาภแล้วก็จะเสียลาภได้เช่นกันนะครับถ้าท่านไม่รอบคอบไม่ระมัดระวังนะครับเพราะฉะนั้นให้มีความเรียกว่า เงินจะหลั่งไหลมาไม่มาก็ตามนะครับก็ให้ใช้ความสันโดษกับความพึงพอใจไว้เป็นหลักนะครับบางสถานการณ์นั้นอาจจะมีอะไรเข้ามาสร้างสถานการณ์ให้ท่านอยากจะลุ่มหลงอยากจะโลภอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นก็ใช้ความสุขุมรอบคอบพิจารณาอย่างถี่ถ้วนนะครับในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันอังคารนะครับก็ได้รับการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะครับที่จะพัฒนาสู่ความเติบโตรุ่งเรืองยิ่งขึ้นนะครับของคู่รักคู่สัมพันธ์ก็ตามนะครับที่จะได้รับการดูแลใจใส่ถ้าว่ามีสถานการณ์อะไรเข้ามากับสถานการณ์ที่กระทบกระเทือนนะครับอาจจะเข้ามาแบบปุ๊บปั๊บจับพลันทันด่วนก็ตามก็จะรู้จักในการใช้ความสุขุมใช้ความเยือกเย็นนะครับในการที่จะดูแลความรักความสัมพันธ์นั้นให้มีความมั่นคงเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับส่วนคนโสดก็มีโอกาสนะครับความรักที่อาจจะเข้ามากับการพัฒนาออกจากสถานการณ์ของความเป็นโสดที่อาจจะเกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บก็ได้สำหรับบางท่านนะครับที่ความรักอาจจะมีเข้ามาส่วนคนโสดบางหลายๆท่านก็บางทีก็ยังยังไม่ถึงวัยในการที่จะพบรักหรือบางทีก็มีจิตใจไกวไปทางธรรมะนะครับก็เลยยังไม่พบรักหรือไม่ค่อยพบปะผู้คนสักเท่าไหร่นะครับก็ยังต้องโสดต่อไปนั่นเองส่วนไพ่ไทยสำรับในวันนี้นะครับอัศวินถือเหรียญนะครับการเดินหน้าเติบโตสู่ความเติบโตบางท่านอาจจะมีในช่วงของการคิดพิจารณาอยากจะลงทุนอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับกับการใช้เงินออมเงินเก็บที่มีอยู่นะครับหรือเงินก้อนที่ได้มา ก็อยากจะเริ่มต้นกับการทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับแม้ว่าท่านจะเริ่มต้นใหม่ก็ตามท่านจะได้รับการส่งเสริมเกื้อกูลเกื้อหนุนในทิศทางที่ดีนะครับโชควาสนาหนุนส่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การหนุน นะครับแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การส่งเสริมในทิศทางที่ดีนะครับก็จะทำให้ท่านสู่ของความเดินหน้าเติบโตต่อไปกับความสำเร็จเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอังคารนะครับก็มี หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง สอง นะครับก็ขอให้ชาววันอังคารมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับสถานการณ์การงานธุรกิจของท่านในวันนี้นะครับที่อาจจะทำให้ชาววันพุธกลางวันนั้นใช้ความนิ่งนะครับเพื่อมาพิจารณาไตร่ตรองนะครับเพื่อวิเคราะห์กับสถานการณ์ต่างๆอะไรก็ตามที่สร้างเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคให้กับชาววันพุธกลางวันนะครับก็จะใช้ความนิ่งเพื่อพิจารณาอย่างถี่ถ้วนโดยการพิเคราะห์นะครับก็จะทำให้ท่านพบกับเส้นทางดีๆเพื่อสยบกับปัญหาต่างๆนะครับเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาให้สงบลงนะครับแล้วก็ฟื้นฟูสู่ความเติบโตรุ่งเรืองต่อไปนะครับที่จะเป็นเส้นทางที่จะเกิดขึ้นในกับชาววันพุธกลางวันนะครับ ในสถานการณ์ของการเงินในวันนี้นะครับการเงินของชาววันพุธกลางวันนั้นเงินก็หลั่งไหลเข้ามาด้วยความนิ่งตัวอย่างต่อเนื่องนะครับแม้จะมีสถานการณ์อะไรเข้ามาโจมตีให้ส่งผลเสียหายทางการเงินก็ตามนะครับก็จะได้รับความปลอดภัยในทิศทางที่ดีบางท่านอาจจะมีสถานการณ์ที่เป็นปัญหาทางการเงินก่อนหน้านี้นะครับแต่ก็ท่านก็จะใช้ดุลยพินิจรอบคอบพิจารณานะครับเพื่อที่จะแก้ไขสถานการณ์การเงินนั้นให้สู่เส้นทางความปลอดภัยในทิศทางที่ดีที่จะให้ เส้นทางการเงินนั้นอยู่ในเส้นทางที่มีใช้มีจ่ายด้วยความคล่องตัวต่อไปนะครับในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับจากวันพุธกลางวันนะครับใครที่เสาะแสวงหาความรักมาก่อนหน้านี้บางทีก็ยังไม่พบเจอนะครับก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยล้าบ้างนะครับจึงอาจจะ ใช้เวลาขอพักกายพักใจอยู่นิ่งๆไปสักระยะหนึ่งนะครับส่วนบางคนก็อยากจะมีรักนะครับแต่บางทีก็ไปพบไปคุยแต่มีแต่คนก็ไม่ค่อยมาใส่ใจนะครับจึงยังไม่เกิดความรักขึ้นส่วนสถานการณ์ของคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ไม่ว่าอะไรจะเข้ามากระทบกระเทือนก็ตามนะครับซึ่งบางทีก็อาจจะไม่ได้คาดคิดมาก่อนแต่สถานการณ์นั้นจะได้รับการดูแลให้สู่ความสงบได้ในทิศทางที่ดีด้วยการใช้ความนิ่งนะครับอยู่ในโซนปลอดภัยแล้วก็คิดพิจารณาด้วยการไตร่ตรองก็ความรักความสัมพันธ์จะได้รับการดูแลนะครับให้มีความมั่นคงต่อไปในทิศทางที่ดี ภายใต้สำรับในวันนี้นะครับของชาววันพุธกลางวันนะครับการออกจากการอะไรก็ตามที่เป็นอุปสรรคหรือสถานการณ์อะไรที่ไม่เติมเต็มนะครับเพื่อไปสู่เส้นทางของความเติบโตที่จะได้รับชัยชนะเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับก็จะทำให้ ชาววันพุธกลางวันนั้นพบกับเส้นทางดีๆแม้จะมีอะไรเข้ามาเป็นปัญหา อุปสรรคก็ตามนะครับที่ยาก ให้ต้องแก้ไขก็ตามนะครับแต่จะทำให้ชาววันพุธกลางวันนั้นแก้ไขสถานการณ์ต่างๆนะครับที่มันยุ่งยากนั้นไปสู่ความเติบโตรุ่งเรืองได้รับการพัฒนาไปสู่ความเป็นเดอะซันได้ในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับ เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางวันนะครับก็มี สี่ ห้า หนึ่ง หก แปด นะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางวันมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับสถานการณ์การงานธุรกิจของท่านในวันนี้นะครับอาจจะมีอะไรเข้ามานะครับที่ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วได้เช่นกันนะครับที่อาจจะจบสภาวะอะไรอย่างหนึ่งแล้วก็ไปเริ่มต้นอะไรอย่างหนึ่งนะครับที่อาจจะได้ไป เรียกว่าดำเนินการตามปรารถนาตามใฝ่ฝันตามจินตนาการของท่านที่จะเริ่มต้นนะครับซึ่งบางทีอาจจะมีสถานการณ์ที่อาจจะเข้ามาแบบปุ๊บปั๊บที่อาจจบสิ้นลงแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับบางท่านอาจจะมีสถานการณ์ของการโยกย้ายอะไรเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับซึ่งอาจจะไปอยู่ในทำเลที่ดีๆกว่าเดิมในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับที่จะไปสู่เส้นทางของความเติบโตกว่าเดิมต่อไปนะครับในสถานการณ์ของการเงินในวันนี้นะครับการเงินของชาววันพุธกลางคืนนะครับเงินก็เข้ามาบางท่านก็มีเงินหลั่งไหลเข้ามาอย่างรวดเร็วนะครับอาจจะเกี่ยวข้องกับความเป็นความตายหรืออาชีพที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือชีวิตของผู้อื่นนะครับที่จะเข้ามาเส้นทางการเงินนะครับก็ทำให้บางท่านก็เงินตราจากต่างประเทศหลั่งไหลเข้ามาได้ด้วยนะครับก็เป็นทิศทางการเงินที่เข้ามา ส่วนในรายการรายจ่ายก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในความปลอดภัยการจะทำอะไรนั้นนะครับก็ระมัดระวังในความรอบคอบพอสมควรเพราะเจ็ด ถ้วยขึ้นมาแทรกกลางนะครับในเรื่องของสินเย้ายวนไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อะไรต่างๆการที่จะเย้ายวนให้จับจ่ายใช้สอยอะไรก็ตามนะครับหรือสถานการณ์อะไรที่เกี่ยวกับให้ไปหลงในเชิงอบายมุขอะไรก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นท่านอย่าหมุนหันพันเล่นในการที่จะตัดสินใจนะครับอะไรที่สุ่มเสี่ยงทำให้ท่านไม่ปลอดภัยทางการเงินนะครับก็ให้ตัดจบกับสถานการณ์เหล่านั้นนะครับเพื่อที่จะดูแลการเงินของท่านให้มีความปลอดภัยในทิศทางที่ดีในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์นะครับของชาววันพุธกลางคืนในวันนี้นะครับอาจจะมีสถานการณ์ของการห่างเหินกันสำหรับคู่รักบางคู่นะครับที่อาจจะมีเข้ามาในสถานการณ์การงานธุรกิจก็ได้ที่จะต้องเดินทางไปรับหน้าที่ที่จะเข้ามาแบบรวดเร็วจับพลันทันด่วนนะครับที่จะต้องเดินทางกันเกิดขึ้นบางท่านก็มีโอกาสเดินทางถึงต่างประเทศได้ด้วยนะครับที่จะเกิดขึ้นส่วนคนโสดนะครับคนโสดก็ยังต้องโสดต่อไปนะครับบางทีก็ใครก็มาก็แก้ ยังไม่สร้างสถานการณ์ความรักขึ้นนะครับก็แค่คบคบคุยคุยกันเท่านั้นในความเป็นคนรู้จักนะครับ ส่วนไพ่ใต้สำรับนะครับหนึ่งเหรียญนะครับของการเริ่มต้นอะไรที่จะเกิดขึ้นอย่างมีคุณค่าสู่ความเติบโตมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นกับชาววันพุธกลางคืนในวันนี้นะครับที่อาจจะมีสถานการณ์ที่อาจจะมีเข้ามานะครับของการเริ่มต้นที่จะมีเข้ามา ซึ่งอย่างที่กล่าวมานะครับบางทีบางสถานการณ์นั้นก็จะเป็นการที่ไม่คาดคิดมาก่อนนะครับกับการเริ่มต้นที่เกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันทันด่วนนะครับสถานการณ์ต่างๆบางทีก็มีผู้ยื่นโอกาสดีๆเข้ามาให้กับชาววันพุธกลางคืนนะครับกับการที่จะไปสู่ของความเติบโตรุ่งเรืองนั้นนะครับบางทีก็จะเป็นโครงการในเรื่องการงานธุรกิจต่างๆที่ส่งผลประโยชน์กำไรมากมายนะครับที่มีเข้ามาซึ่งบางทีอาจจะเป็นโครงการ หรือสถานการณ์ที่ท่านรอคอยอยู่มาพอสมควรนะครับที่เข้ามาเติมเต็มที่ถูกหยิบยื่นโอกาสนั้นเข้ามานะครับแล้วก็ไปสู่กองความ สำเร็จเติบโต กับความสมหวังสมปรารถนาที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ด้วยความเป็นเดอะเวิร์ต่อไปนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววัน พุธกลางคืนนะครับก็มีหนึ่ง สาม เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่งนะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางคืนมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับสถานการณ์ของการจบอะไรลงนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นให้กับชาววันพฤหัสบดีในวันนี้นะครับอะไรที่เป็นปัญหายุ่งยากนะครับให้กับชาววันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับสถานการณ์นั้นจะได้รับการแก้ไขนะครับได้รับการตัดจบในทิศทางที่ดีแล้วก็สร้างโอกาสของความเจริญเติบโตที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จที่จะนำมาซึ่งความรุ่งเรืองต่อไปให้กับชาววันพฤหัสบดีนะครับในเส้นทางการเงิน ในวันนี้นะครับของชาววันพฤหัสบดีนะครับใครที่มีปัญหาทางการเงินต่อก่อนหน้านี้นะครับก็จะ สภาวะนั้นจะรับการแก้ไขนะครับแล้วก็มีเส้นทางทางการเงินเข้ามาเติมเต็มสู่เส้นทางของความสมบูรณ์นะครับที่จะมีเงินใช้จ่ายดูแลตนเองดูแลครอบครัวด้วยความสุขสมบูรณ์ต่อไปในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็พัฒนาต่อเนื่องในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นด้วยความเป็นเดอะซันนะครับบางทีก็มีโชคมีลาภแบบพลุกๆเข้ามาเติมเต็มนะครับหรือมีการเงินอาจจะเส้นทางที่ไม่เกี่ยวกับทางโชคลาภลอยนะครับอาจจะจากบุคคลก็ได้นะครับที่นำการเงินการทองข่าวดีๆมาเติมเต็มก็เป็นเส้นทางที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับใครที่มีปัญหาส่วนใครที่ไม่มีปัญหานะครับการงานหรือการเงินก็จะรับการพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีต่อไปนะครับในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ก็เช่นกันนะครับชาววันพฤหัสบดีในวันนี้นะครับการ จะได้รับการพัฒนาสู่ความเติบโตในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นในสถานการณ์ของความรักนะครับคนโสดแม้จะอยู่กับครอบครัวด้วยความสุขอบอุ่น กับรักตัวเองก็ตามก็มีโอกาสความรักอาจจะเข้ามาสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับ หรือคนที่ ใช้ชีวิตคู่อยู่ครับถ้ามีก่อนหน้านี้มีอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาในความรักความสัมพันธ์นะครับก็จะได้รับการแก้ไขและก็พัฒนาต่อไปด้วยการใส่ใจดูแลนะครับด้วยความเป็นเดอะซันนั้นก็เป็นทิศทางของความรักที่จะพัฒนามั่นคงต่อไปในทิศทางที่สดใสนะครับก็จะเข้าใจกันในทิศทางที่ดีอะไรที่เป็นปัญหาก็จะได้รับแก้ไขตัดจบลงนะครับบางคู่นะครับก็จะมีโอกาส ที่จะได้รับข่าวดีๆของการตั้งครรภ์เข้ามาได้ด้วยนะครับส่วนไพ่ใต้สำรับในวันนี้นะครับของชาววันพฤหัสบดีนะครับสี่เหรียญนะครับความมั่นคงที่จะมีเข้ามาอย่างมีคุณค่าให้กับ ชาววันพฤหัสบดีนะครับที่จะมีความเติบโตและก็มีความเป็นเสถียรมั่นคงต่อเนื่องในทิศทางที่ดีไม่ว่าจะเป็นเส้นทางของ การงานการเงินที่จะมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์หรือเส้นทางความรักนะครับก็จะได้รับการดูแลอย่างมีคุณค่าต่อไปนะครับบางท่านอาจจะมีสถานการณ์ของการนำสิ่งเก่าๆมาสร้างโอกาสทางการเงินหรือโอกาสของการกลับไปในถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองเดิมหรือในสถานที่เคยอยู่มาก่อนนะครับแต่เป็นการ เปลี่ยนแปลงไปในเส้นทางที่ไปสู่ของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ความเป็นสิบเหรียญนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่เดิมหรือจะไปอยู่ที่ใหม่ที่เคยอยู่มาก็ตามนะครับก็เป็นเส้นทางของการที่จะนำมาซึ่งความสุขความมั่งคั่งเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีเลขลาภายในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีนะครับก็มีหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์สี่นะครับก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับสถานการณ์การงานธุรกิจของท่านในวันนี้นะครับในธุรกิจการงานที่เกี่ยวกับต่างโลกโซเชียลการสื่อสารต่างๆนะครับก็สร้างความเติบโตรุ่งเรืองได้ในทิศทางที่ดีนะครับวันนี้อาจจะมีสถานการณ์ที่อาจจะทำให้ชาววันศุกร์ตัดสินใจยากกับบางสถานการณ์ที่อาจจะมีเข้ามานะครับในยาการยากที่อาจจะตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับเพื่อให้ไปสู่ของความเติบโตหรือตัดจบอะไรปัญหาลงนะครับเพราะฉะนั้นชาววันศุกร์อาจจะต้องอาศัยทีมเวิร์กที่ดีนะครับเข้ามาเป็นที่ปรึกษาเข้ามาช่วยคุยช่วยปรึกษาหารือนะครับก็จะทำให้ชาววันศุกร์นั้นตัดสินใจอะไรที่จะจบปัญหาต่างๆและก็ไปสู่ความมั่นคงเติบโตต่อไปได้ในทิศทางที่ดีนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันศุกร์นะครับธุรกิจต่างสื่อสารออนไลน์ต่างๆทางโลกโซเชียลนะครับก็จะดึงดูดการเงินเข้ามาหลั่งไหลเข้ามาด้วยความคล่องตัวนะครับการค้าการขายการพาณิชย์การเจรจาใดๆนะครับเป็นนายหน้าอะไรก็ตามในวันนี้ก็จะได้รับตอบสนองในทิศทางที่ดีนะครับอะไรที่บางทีออเดอร์ปิดไม่ลงก่อนหน้านี้นะครับบางทีท่านที่ไปเจรจา จะจำหน่ายขายอะไรออกไปหรือในเรื่องของการไปเสนออะไรก็ตามนะครับซึ่งบางทีที่ผ่านมานั้นการที่จะได้รับออเดอร์มายากนะครับแต่สถานการณ์นั้นก็จะทำให้ได้รับการตัดจบในทิศทางที่ดีเพื่อที่จะได้รับการตอบรับกับการออกออเดอร์มาก็ได้ในทางที่จะตกลงปรงใจจะได้มีการซื้อการขายการปล่อยออกไปสมหวังสมปรารถนาต่อไปนะครับ ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันศุกร์นะครับ ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดของคนโสดนะครับบางคนก็อยู่ในสถานการณ์ของการลังเลนะครับสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ในโลกปัจจุบันนะครับก็ยังกังขาจึงอาจจะไม่คิดอยากจะมีรักก็อยู่แบบโสดๆต่อไปนะครับส่วนบางคนนั้นก็อาจจะได้จบสภาวะของความเป็นโสดการไม่มีคนรักได้เช่นกันนะครับบางทีได้คุยได้พบได้เจอเจรจาตกอกตกใจกับใครขึ้นมาแล้วก็จะมีการพัฒนาต่อไปการเป็นคู่รักกันต่อไปได้เช่นกันที่จะมีเข้ามานะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับบางคู่บางท่านนะครับอาจจะมีสถานการณ์อะไรเข้ามาทำให้เป็นปัญหาจุกจุกจิกจิกเรื่องเล็กๆน้อยๆเข้ามานะครับทำให้เป็นอุปสรรคปัญหา ที่อย่างต่อเนื่องกับสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์นะครับ ก็จะได้รับการแก้ไขนะครับมีการคุยจับไม้จับมือจับคุกคุก รวมตัวกันในการคุยที่จะปรึกษาหรือสร้างความมั่นคงเพื่อที่จะกำจัดปัญหาอะไรต่างๆที่มันเป็นปัญหา ให้เกิดความเสียความรู้สึกนะครับเพื่อสร้างความมั่นคงต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับก็จะได้หันหน้าคุยกันที่จะสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นส่วนไพ่ไทยสำรับในวันนี้นะครับของชาววันศุกร์ อัศวินถือถ้วยนะครับการที่ดูแลด้วยความรักด้วยความใส่ใจด้วยความ มิตรไมตรีที่ดีด้วยความเมตตากรุณาปราณีนะครับก็จะนำพาสู่ทุกสถานการณ์ต่างๆของชาววันศุกร์ที่จะรับการดูแลนั้นไปสู่เส้นทางของความมั่นคงความเป็นเสถียรนำมาซึ่งความสำเร็จเติบโตในทิศทางที่ดีนะครับซึ่งอาจจะต้องอาศัยในเรื่องของความรักความผูกพันความสามัคคีความกลมเกลียวมาเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับก็เป็นพลังที่จะไปสู่ทำให้สถานการณ์ต่างๆได้รับการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นไปสู่เส้นทางของความมั่นคงความเป็นเสถียรนะครับ เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันศุกร์นะครับก็มีสอง สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับก็ขอให้ชาววันศุกร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับในเรื่องการงานธุรกิจนะครับจากวันเสาร์วันนี้จะมีความแจ่มใสเบิกบานในทิศทางที่ดีนะครับที่มีพลังสดชื่นนะครับที่ทำให้ท่านดูแลการงานธุรกิจของท่านมีพลังมี passion ในการที่จะขับเคลื่อนนะครับไปสู่ทิศทางของความเติบโต อย่างมีความมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับที่จะนำมาซึ่งผลประโยชน์ผลรายรับรายได้อย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับก็ทำให้มีความเป็นเสถียรมั่นคงในเรื่องการงานธุรกิจของท่านบางท่านอาจจะมีสถานการณ์ต้องการเดินทางเกิดขึ้นวันนี้นะครับพอตั้งดูฟูขึ้นมาแล้วก็อัศวินถือไม้เท้านะครับในเรื่องของการเดินทางที่จะเกิดขึ้นในเรื่องเกี่ยวกับการงานที่อาจจะมีเข้ามานะครับหรือบางท่านอาจจะมีการเดินทางไปเกี่ยวกับการไปอบรมสัมมนาหรือไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆเข้ามาเสริมเพิ่มเติมในเรื่องทักษะเรื่องไอเดียเรื่องความรู้ต่างๆนะครับก็เป็นทิศทางที่จะสะสม ที่เป็นคุณค่าที่ดีมากยิ่งขึ้นนำเทคนิคไอเดียอะไรที่ดีๆมาต่อไปนะครับในสถานการณ์การเงินในวันนี้ของชาววันเสาร์นะครับการเงินก็มีความมั่นคงอุดมสมบูรณ์ในทิศทางที่ดีบางท่านอาจจะมีสถานการณ์ของรายจ่ายที่มีเข้ามานะครับอาจจะมีตั้งเป้าหมายในการที่จะจับจ่ายใช้สอยในเรื่องของการบางท่านอยากจะซื้อบ้านซื้อที่อะไรก็ได้นะครับหรือมีเป้าหมายในการที่จะ ซื้ออะไรที่เป็นของราคาสูงๆแพงๆเข้ามา นะครับแต่ท่านต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยด้วยนะครับที่อาจจะมีเข้ามาเพราะฉะนั้นคำนึงถึงความปลอดภัยนะครับในการเงินให้รักหวงสมบัติรักการเงินของท่านไว้อย่างเหนียวแน่นนะครับเพราะบางทีอาจจะมีสถานการณ์อะไรที่ทำให้ท่านนั้นตัดสินใจใช้ออกไปอย่างง่ายๆนะครับกับสถานการณ์ต่างๆนะครับด้วยความเป็นเดอะฟูนะครับในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์นะครับคนโสดก็ยังรักความเป็นอิสระรักแบบโสดๆอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับก็ยังไม่อยากจะมีอะไรเข้ามาเป็นข้อผูกมัดในความรักความสัมพันธ์นะครับบางคนก็ยังหวงในความโสดอย่างเหนียวแน่นอย่างมีคุณค่านะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์บางคู่ก็จะมีสภาวะของความเบื่อหวงแหนในความรักความสัมพันธ์เข้ามาบ้างนะครับแต่ก็ยังมีพลังสดใสในทิศทางที่ดีนะครับที่รู้จักเบื่อหวงแหนด้วยความเป็นไปในทิศทางที่เหมาะสมนะครับก็จะทำให้ทำ ดูแลสภาพของความรักความสัมพันธ์นั้นมั่นคงอย่างมีคุณค่าต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับส่วนไพ่ใต้สำรับในวันนี้นะครับของชาววันเสาร์สี่ไม้เท้านะครับความเป็นเสถียรมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ของการงานนะครับที่มีความมั่นคงหรือสถานการณ์ของ การเงินก็ตามนะครับที่มีเงินมั่นคงอย่างคล่องตัวในทิศทางที่ดีหรือสถานการณ์ของความรักนะครับก็มีความสุขนะครับไม่ว่าคนโสดก็สุขแบบโสดๆแม้จะมี ความเป็นโสดก็ตามนะครับหรือคนที่ใช้ชีวิตคู่ก็มีความสุขอบอุ่นเข้าใจในทิศทางที่ดีนะครับทุกอย่างอยู่ในกำมือนะครับกับความสำเร็จที่นำมาซึ่งความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์เปี่ยมไปด้วยความสุขด้วยความเป็นเดอะเวิร์นะครับแล้วก็มีอะไรที่เป็นใหม่ๆนะครับที่ทำให้สดชื่นแจ่มใสเบิกบานเข้ามาเสริมเพิ่มเติมให้กับชาววันเสาร์อยู่อย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับก็ยกระดับความเติบโตต่อไปในสถานการณ์ต่างๆนะครับแม้จะมีความมั่นคงอยู่แล้วก็ตามนะครับเลขลาไพ่ในวันนี้ของชาววันเสาร์นะครับก็มีศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง สี่นะครับก็ขอให้ชาววันเสาร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ